เดี๋ยวนะครับผมขอทำ ทดลองทำหลายๆครั้งก่อนนะ คำเตือน
วิดีโอนี้อาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเด็กไม่ควรเรียกผู้ปกครองมาดูด้วยและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ไปดูคลิปกันเลย นะครับก็ขอกราบส วีดัสสวัสดี พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาคนแก่และคนชราที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และในตัวนี้คืออยู่ในช่องเดอะ ภูมินะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาทำเสียงเอฟเฟกต์ด้วยปากของผม 25 เสียงเลยนะไม่ใช่ไม่ทำเสียงเอฟเฟกต์หรอกผมจะมาเลียนแบบเสียงเอฟเฟกต์นะครับถ้าไม่เหมือนหรือผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะโอเคตามนั้นนะครับก็นี่ก็คือผมถ่ายประมาณ 4-5 รอบแล้วนะครับมีอุปสรรคทุกรอบนะครับผมก็เลยถ่ายเยอะนะครับก็รอบนี้ประมาณรอบที่ 4 ที่ 5 แล้วนะโอเคก็ไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์แรกนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ที่1นะครับก็คือเอฟเฟกต์นี้ นะครับค่อนข้างทำยากนิดนึงนะ ไม่นิดนึงหรอกยากมากเลยแหละ เดี๋ยวนะครับผมทำไม่เป็นนะ ประมาณนี้แหละนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไปเสียงเอฟเฟกต์ที่2กันเลยนะ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับก็ ไม่เหมือนขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เก่งนะผมก็ทำ ตามที่ผมได้ยินนั่นแหละ นะครับก็ประมาณนี้นะ ไปเสียงเอฟเฟกต์ที่3กันเลยนะครับ เอฟเฟกต์นี้นะ ประมาณนี้แหละนะครับ นั่นแหละ ก็ไปเสียงเอฟเฟกต์ที่4กันเลยนะครับ เอฟเฟกต์นี้ก็ เดี๋ยวนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปเสียงเอฟเฟกต์ที่5กันเลยนะครับเอฟเฟกต์ต่อไปนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ไปเสียงเอฟเฟกต์ที่6กันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไปเสียงเอฟเฟกที่7กันเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยทำยากอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไปเสียงเอฟเฟกที่8กันเลยนะครับ
Nope.
อันนี้เป็นเสียงคนพูดนะครับ ลูก ลูก ประมาณนี้นะครับ
Nope.
ลูกไปเสียงเอฟเฟกที่9เลยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ไปเสียงเอฟเฟกที่10กันเลยนะครับ เสียงเอฟเฟกต์นี้เป็นเด็กร้องไห้นะครับ เฮ้ยทำยากจังเลยนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ไปเสียงเอฟเฟกที่11กันเลย ประมาณนี้นะครับ โอเคไปเอฟเฟกที่12กันเลยนะครับ อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะครับ โอเคไปเสียงเอฟเฟกที่13กันเลยนะครับ เอฟเฟกเสียงกินนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอฟังอีกทีนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคไปเสียงเอฟเฟกที่14กันเลยนะครับ
A few moments later.
อันนี้เป็นคนพูดนะ
A few moments later.
A few moments later ประมาณนี้นะครับ A few moments later โอเคก็เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับก็ไปเสียงเอฟเฟกที่15กันเลยนะครับ เฮ้ย ขอฟังอีกทีนะ เฮ้ยทำยากนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผมทำไม่เป็นนะ โอเคไปเสียงเอฟเฟกต์ที่16กันเลยนี่ครับ เป็นเสียงแมวนะ <coughs> เอ้ยผมทำไม่ได้นะครับก็ เสียงแตกนะครับตั้งแต่เสียงแตกมานี่ผมทำไม่ได้เลยนะ แต่ก่อนผมทำได้นะครับเหมือนด้วยนะ เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้นะ เสียงแมวเอาใหม่นะครับ เอ้ยทำไม่ได้เลยโอเคก็ผ่านไปนะครับ ก็ไปเสียงเอฟเฟกต์ต่อไปกันได้เลยนะฮะก็เสียงเอฟเฟกต์ที่17นะครับต่อไปนะ ก็ ลองทำนะ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไปเสียงเอฟเฟกต์ที่18กันเลยนะครับ
Oh no!
ก็ไม่ค่อยยากนะ Oh no ประมาณนี้นะครับ
Oh no!
Oh no ก็ไปเสียงเอฟเฟกต์ที่19กันเลยนะ ก็เสียงกระทืบเท้านะครับ เดี๋ยวนะครับ มันเสียงทุ้มๆหน่อยนะ ผมขอฟังอีกนะ ประมาณนี้นะครับทำไม่เป็นนะ โอเคไปเสียงเอฟเฟกต์ที่20กันเลยนะครับ คล้ายๆเมื่อกี้เลยนะ เฮ้ย ทำยาก ประมาณนี้นะครับ โอเคก็เหลืออีก5เสียงนะครับก็ไปเสียงเอฟเฟกต์ที่21กันเลยนะครับ ค่อนข้างยากนะเสียงนี้นะ <coughs> ถ้า แต่ก่อนผมทำได้นะครับเพราะว่าเสียงผมสามารถ ทำเสียงเล็กๆมากๆได้ด้วยนะแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้เสียงแตกแล้วทำยากมากนะครับ เดี๋ยวนะผมขอฟังใหม่ก่อน <coughs> มันทำไม่ได้แล้วนะครับ โอเคผ่านไปนะครับทำไม่ได้นะโอเค ก็ไปเสียงเอฟเฟกต์ที่22กันเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เสียงนี้ทำง่ายนะครับก็เป็นเสียงคนพูดนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยเหมือนหรอกนะครับผมทำนะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ประมาณนี้นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอเคก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่23กันเลยนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับเหลืออีก3เอฟเฟกต์นะ อันนี้เป็นเสียง Yahoo นะอ่ะลองทำกันเลยนะครับ Yahoo ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยเหมือนหรอกแต่ก็ได้อยู่คือไม่ได้นะครับ Yahoo นั่นแหละนะครับก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่24กันเลยนะครับ นะครับผมขอทำ ทดลองทำหลายๆครั้งก่อนนะ ประมาณนี้นะครับโอเคทำยากนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเอฟเฟกต์สุดท้ายแล้วนะครับก็ก่อนที่จะไปฟังผมทำหรือดูผมทำนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคก็ไปดูกันเลยนะครับเสียงเอฟเฟกต์ที่25นะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะผมขอฟังใหม่ก่อนนะ โอ้ยทำไม่ได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับเอฟเฟกต์ทั้งหมด25เสียงนะครับถ้าผมทำไม่ได้หรือไม่เหมือนยังไงขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับโอเค ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ25เสียงนะครับนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับหรืออยากให้ผมทำอีกกี่เสียงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมก็จะลองทำดูนะครับโอเคก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ และในคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ก็ถ้าไม่เหมือนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ และถ้าใครอยากให้ผมทำเสียงเอฟเฟกต์อีกกี่เสียงครับหรืออยากให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคก็ผมอัดมาประมาณ5ครั้งแล้วนะครับก็เสียงก็ หายไปนิดนึงครับก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย